วันนี้จะพาทุกคนมาตะลุยกินไปด้วยกันค่ะ ที่งานพุงกางเสน่ห์ไทยฟู้ดแฟร์ at Central Chonburi งานจัดระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งซึ่งงานนี้รวมร้านดังอาหารท้องถิ่นแล้วก็เมนูยอดฮิตกว่า
ซึ่ง
เจ็ดสิบ ร้านด้วยกันเดี๋ยวจะพาไปตะลุยกันนะคะ
เดี๋ยว
ว่ามีร้านอะไรน่ากินบ้างเริ่มกันที่ลุงใจไข่ปิ้งเจ้าดังจากนครปฐมเขาขนทัพกันมาปิ้งไข่ภายในงานเลย
ร่าง ถม
เราสามารถเลือกระดับความสุกของไข่ได้
ค่ะ
แล้วก็สั่งได้นะว่าจะเป็นไข่ไก่หรือว่าไข่เยี่ยวม้าเขาก็มีมาเป็นร้านส้มตำของแม่น้อยโพงาม
ถัด
ที่แม่น้อยได้ลงมาตำเองกับมือเลยนะ
ค่ะ
รับประกันค่ะความอร่อยแซ่บนัวแน่นอนบัวลอยเศรษฐีเจ้าดังก็มางานนี้ค่ะบัวลอยไข่หวานที่เครื่องแน่นทับทิมกรอบที่เม็ดใหญ่ๆกะทิสดของร้านเนี้ยหอมหวานมากๆค่ะส่วนร้านนี้มาจากเชียงใหม่เลยนะคะ
บน ค่ะ ไก่ ค่ะ
กับร้านตะเกียบมีเมนูทั้งหมี่คลุกไก่ฉีกเส้นหมี่คลุกแบบโบราณแล้วก็ขนมจีนน้ำยาปูรสชาติก็คือดีแบบไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยค่ะหน้าร้อนนี้ต้องไม่พลาดกับเจ๊อ้วนข้าวเหนียวมะม่วงเจ้าเก่าจากบางบอนข้าวเหนียวมูนเขาหอมๆเลยค่ะ
เกียบ รถ ค่ะ ข้าว
รวมทั้งยังมีเมนูขนมไทยอย่างสาคูที่เป็นสาคูแท้ๆถ้วยเนี้ยอร่อยมากค่ะร้านนี้เจ๊จุกหมูทอดสามรสที่เขาทอดกันใหม่ๆร้อนๆ
ค่ะ
หมูทอดของเขาไม้ละ สิบสอง บาทเท่านั้นเจ๊สีสำเพ็งก็เป็นอีกหนึ่งร้านดังที่ไม่เคยพลาดค่ะห่อหมกย่างร้อนๆ
เจ๊ ค่ะ
ราดด้วยน้ำปลาพริก แล้วก็มาคู่กับไข่ต้มนะ ฟินจริงๆ ร้านปุ๊เรือสำเภาค่ะ เขาจะปั้นลูกชิ้นกันสดๆ ใหม่ๆ ภายในงานเลยใกล้ๆกันเป็นร้านบุษยาขนมไทยค่ะ
ใกล้
ขนมต้มมะพร้าวอ่อนของร้านเนี้ยน่ากินมาก ร้านทอดมันจับหลักร้านนี้นะคะ จะเป็นแบบย่างแล้วก็แบบนึ่งไร้น้ำมัน เป็นร้านแรกในไทยด้วยนะคะ
เป็น
ที่เขาต้มด้วยน้ำแร่แนะนำให้มาลองร้านข้าวห่อใบตองรอบนี้เขาเสิร์ฟมาในหม้อดินถึงแม้จะเป็นหม้อดินนะ
ร้าน ค่ะ
แต่ว่าเครื่องยังคงแน่นแล้วก็รสชาติเนี่ยอร่อยเหมือนเดิมวรารัสซาลาเปาเบตงค่ะนำขนมจีบกุ้งเด้งๆ แล้วก็ซาลาเปานุ่มๆ มีทั้งไส้หมูสับไส้หมูแดงสูตรเบตง รวมทั้งเมนูชาชักที่หอมและหวานน้อยด้วยข้าวเกรียบในเกาะร้านนี้ที่คนทานเจทานมังสวิรัติทานได้
ข้าว
เขาไม่ใส่ผงชูรสนะคะ
ไข่
แล้วก็มีน้ำพริกเผาเนี่ยให้ลองชิมด้วย อร่อยติดใจหิ้วกลับบ้านได้เลยนะคะสามห่อหนึ่งร้อยหมูสเต๊ะมังกรทองเจ้าดังจากเยาวราชตอนเดินผ่านคือกลิ่นหอมเลยนะคะ
ที่
หมูนุ่มกำลังดีน้ำจิ้มถั่วน้ำจิ้มอาจาดใช้ได้เลยค่ะ
ค่ะ
โอปันยากิร้านนี้แป้งนุ่มมากเลยนะทุกคนส่วนตัวเราชอบไส้ถั่วแดงมากเลยค่ะ
ส่วน
แล้วเขาก็มีวาราบิโมจิด้วยนะ
ค่ะ
ใส่มัทฉะอย่างเราเนี่ยก็จัดเลยค่ะ ถูกใจสุดๆจะบอกว่างานพุงกางเสน่ห์ไทยฟู้ดแฟร์
สุด
at Central Chonburi เนี่ยเขารวมร้านมาไว้เยอะมากๆจริงๆค่ะ ใครที่ได้มาเดินงานนี้รับรองว่าต้องได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านกันอย่างแน่นอนเริ่มตั้งแต่วันนี้ค่ะ
งาน
ถึงวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ แวะมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ที่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่ง Central Chonburi ค่ะ